แปลกๆที่ทีมเคยควงมีอะไรบ้างครับ
ครับผม
ก็เป็นพวกกุนเชียงอะไรครับพวกฝักยาว
กุนเชียง
ลองเล่นๆ
เอากุนเชียงมาควงเลย
ไม่กินเหรอครับควง ถั่วฝักยาวมันควงได้มันจะงองอหมุนยังไงอ่ะ
ก็เอาเหล็กยัดเข้าไปครับเอาลวดยัดดามเข้าไป
ผมพกมาจากบ้านเนี่ย ฮะ อ๋อที่เป็นแท่งๆนี่ก็จะเราก็จะควงได้หมด
น้ำหนักมันใกล้กับแท่งปากกาที่เขาคุ้นเคย
ควงได้ คือแล้วเห็นในคลิปอะฮะที่เวลาควงเสร็จอะแบบแป๊บแป๊บแป๊บแล้วจะมีท่าทำอะไรเป็นภาษาใบ้นี่มันคืออะไรอะ
ในคลิปเราอ่ะ
ทำท่าดีใจครับ
ในทีมลองควง
พูดแล้วเสร็จ
ก็ปึ๊บปึ๊บเงี้ย
คนอื่นมีไหมคนอื่นมีไหม
ฮะ
ก็มีครับส่วนมากจะมี
อย่างเงี้ย
ก็อ๋อมันมีลายเซ็นเหมือนว่าเสร็จแล้วบายพิมพ์บายอะไร
เขียนกระดาษไว้ในกล้องอะไร
อย่างควงปากกาเนี่ยผมเห็นคนส่วนใหญ่เวลาเครียดจะชอบควงกัน
ครับผม
แต่อย่างพีมเองเนี่ยควงปากกาเป็นประจำมีเครียดจากการควงปากกาบ้างไหมครับ
ก็มีบางอย่างครับคือทำได้อยู่แล้วแต่มันทำไมมันทำไม่ได้อะไรเงี้ย
แล้วนอกจากเรื่องเครียดแล้วการควงปากกามันมีปัญหาอุปสรรคอะไรยังไงไหมสำหรับการแข่งขันนะฮะ
ครับมันจะทำไม่ได้ ก็คือตื่นเต้นอะไรเงี้ยครับ ยิ่งเจอคู่แข่งเก่งๆก็ยิ่งตื่นเต้นก็ต้องพยายามไม่ให้ตื่นเต้นเพราะถ้าตื่นเต้นมือจะสั่นอะไรเงี้ย
เอาละฮะเดี๋ยวเรา
ครัวปากกา
จะมาดูน้องสองคนนี้นะครับแข่งขันกันควงปากกาแบบจริงเลยนะฮะ
ครับผม
กติกาว่าไงครับต้องถามพี่เจ
กติกาคือว่าเดี๋ยวเราจะให้พี่ซันนี่นะครับดูของน้องโด่งว่าตกกี่ครั้งแล้วของเปอร์นี่จะดูของน้องเต้ยว่าตกกี่ครั้งทีมกับผมจะได้ดูความยากของท่า
ครับ
แสดงว่านี่คือกติกาสากลที่ใช้
ครับผม
สากลครับค่อนข้างสากล
เพราะว่าสองคนนี้คือ เซียนทั้งคู่
เซียนทั้งคู่ครับเซียนทั้งคู่เวลา
ครับ พร้อมมาแล้วใช่ไหม
ปล่อยยิงฉุบกันครับปล่อยยิงฉุบกันครับปล่อยยิงชุบ น้องเต้ยชนะแล้วน้องเต้ยมีสิทธิ์เลือกครับว่าตัวเองจะควงก่อนหรือให้น้องโด่งควงก่อน
ให้พี่โด่งควงก่อน
ให้โด่ง3
อ๋อ
2 1 เริ่มครับ20 วินาที 4 3 2 1หมดเวลาครับไม่พร้อมนะครับ3 2 1 เริ่มครับ30 วิสุดท้ายครับ 5 4 3 2 1หมดเวลาครับ
เออ
ผม
จริงๆ
ให้น้อง
ครับผม
เต้ย
แห่งความสวยงามและ smooth อย่างนี้ครับผมว่าใช่ไหม
ใช่ต่อมือได้ด้วยก็ยากแล้วแถมเล่นท่าโยนด้วยก็
ครับผม ครับผม
น้องเต้ยครับ
นั่นนะครับเป็นการแข่งขันของเซียนจริงๆนะคะที่เราจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะครับสำหรับการแข่งขันการควงปากกาครับก็ถ้าเกิดอยากเห็นภาพการควงปากกาได้สามารถเข้าไปที่
ครับผม ครับผม
เว็บไซต์
ของพี่ได้
ใช่ครับ www.ispinner.com ครับ
ครับผม
ก็ตรงนั้นก็มีคลิปที่เขาควงปากกาในประเทศไทยกันทั้งหลายนะฮะส่วนใหญ่จะมารวมตัวอยู่ในเว็บไซต์นี้ครับ พี่เจครับหลังจากที่ตั้งชมรมแล้วทำไมถึงมีความคิดว่าอยากจะมาเปิดร้านขายปากกาที่ไว้สำหรับควงเงี้ยฮะ
ทีแรกเราเปิดนะครับไม่ได้เปิดเพื่อตั้งใจว่าจะใช้ขายปากกาอีกอย่างก็คือให้น้องๆมาเจอกันเพราะว่าควงปากกาเนี่ยจะไม่มีใครที่สอนกันแบบเก็บตังค์เขาจะมาเจอกันที่นี่แล้วเขาจะสอนกันฟรีแต่คนที่อยากเรียนนั้นก็คือว่าก็ต้องเข้ามาถามมา ลองอาจจะต้องลองควงให้ดูเป็นแค่ไหนแล้วแล้วก็มาเจอกันแล้วก็ถามกันแลกเปลี่ยนกัน
ถ้าเกิดถามในฐานะของที่เป็นเจ้าของ thaispinner.com นะครับหรือเป็นผู้ก่อตั้ง
ครับ
ก็คงจะรู้ว่าจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ในตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ฮะบอกได้ไหมครับ
ประมาณ 14,000 ถึง
โอ้
15,000 คนครับแต่ถ้าเข้าเว็บไซต์เนี่ยประมาณวันละ
ครับผม
1,500 ถึง 2,000 คนต่อวันครับ
โอ้โหเยอะมากฮะ
หมุนเวียนกัน
หวังว่าในอนาคตวงการควงปากกาในประเทศไทย เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับผมครับ
เราอยากให้มีสปอนเซอร์หรือมีบริษัทมาสนับสนุนจัดกิจกรรมชิงแชมป์เอเชียในประเทศไทยหรือว่าเป็นชิงแชมป์โลกในประเทศไทยแล้วน้องๆในประเทศไทยหรือสมาชิกในชมรมไทยสปินเนอร์ทุกคนเนี่ยเขาก็อยากมีส่วนร่วมการแข่งขันใหญ่ๆอย่างนี้
ครับผม
แล้วก็เด็กไทยเนี่ยทุกวันนี้ก็ไม่แพ้ชาติใดอยู่แล้ว
แล้วเป้าหมายต่อไปของแชมป์โลกทีมนี่
ก็รักษาแชมป์ไปเรื่อยๆครับแล้วก็คิดค้นอะไรใหม่ๆมาโชว์อะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการควงปากกานะครับถึงแม้ว่าทั่วทั้งโลกอาจจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่เยอะมากนะที่เขาสนใจในเรื่องของการควงปากกานะครับแต่อย่างน้อยครับพีมก็เป็นฐานะในตัวแทนของประเทศไทยนะฮะที่สามารถสร้างชื่อเสียงและให้คนเหล่านั้นหันมาสนใจในประเทศไทยได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องพีมครับแล้วก็พี่เจมากนะครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
คือถ้าเราขาดมันไปอย่างเงี้ยเหมือนแบบอะไรมันหายไปสักอย่าง
ก็อาจจะเล่นไปเรื่อยๆ
ก็ถ้าเกิดฝึกมือฝีมือได้เก่งพอก็คิดว่าจะไปแข่ง
มีความสุขมันพิ้วมันแบบรู้สึกว่าเราทำได้แล้วว่ะเราฝึกมานานแล้วเรามาทำจริงๆมันสำเร็จอย่างเงี้ยครับผม
สนุกไหมฮะวันนี้
ครับผม
ได้มาสัมผัสอีกโลกหนึ่งนะครับก็มีคนบางกลุ่มที่เขาเรียนรู้ที่จะควงปากกาเป็นเรื่องเป็นราวถึงขั้นกับขนาดเป็นแชมป์โลกเลยทีเดียวนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องง่าย
ครับ ครับ ครับผม ครับแล้ว
แต่สิ่งที่สำคัญคือมันต้องเป็นเรื่องของความพยายามครับไม่งั้นน้องพีมก็คงไม่สามารถคว้าอันดับหนึ่งของโลกได้หรอกครับ
ครับ ครับผม เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เอาสิ่งที่เรารักแล้วมาตั้งใจทำให้มันดีให้มันมีความสามารถเกิดขึ้นมาครับผมความมุ่งมั่นนั่นแหละที่สำคัญ
ครับ ครับ
ครับผมเวลาหมุนปากกานะครับไม่ใช่แค่นิ้วที่ขยับ
ก็วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่มีเรื่องราวดีๆนะครับอยากให้เราสองคนไปลองสัมผัสดู
ครับผม ครับผมเช่นกันเช่นเดิม
เขียนจดหมายส่งมาหาเราครับที่บริษัทเดโพเอ็ดจำกัดเลขที่3เอกมัยซอย10แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพ10110ครับ
ครับผมหรือคนไหนที่ส่งมาทางเมลก็ได้ครับ adaytv@thaipbs.or.th ครับ
ครับผมวันนี้เราลาไปก่อนแล้วกันครับเจอกันสัปดาห์หน้าทุกคืนวันอาทิตย์
ครับ
4 ทุ่ม 5 นาที
ทางทีวีไทยแห่งนี้ครับผม
สวัสดีครับ โนโอ้โหเฮ้ยได้เว้ย